สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมา random คลิปกันต่อ random random นะคะ random กันไป สาม คลิปแล้วชอบหรือเปล่าไม่รู้ ใครอยากมีคำถามอะไร เมนไว้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะทำให้นะคะคำถามส่งประกวดเข้ามาเยอะแยะ เรามาค่อยๆทำกันทีละคำถาม เป็นคำถามที่ส่งประกวดเข้ามานะจ๊ะ มาดูเหตุผลกันหน่อยคำถามนี้คือ เพราะอะไรเขาดูไม่สนใจเรา เพราะอะไรเขาดูไม่รักเรา เพราะอะไรเขาถึงดูไม่ใส่ใจเรา เออ มันเป็นเพราะอะไร <laughs> อ่า เรามาดูกันซิคือเรารักเขาอ่ะ เราชอบเขาอ่ะ เราตามใจเขา เราเอาใจเขา เราดูแลเขา แล้วเป็นเพราะอะไร มันถึงไม่รักเรา มันไม่ชอบคนดีเหรอ มันไม่ชอบคนเอาใจเหรอ มันไม่ชอบเราเหรอ <laughs> อารมณ์ประมาณนั้น อารมณ์ประมาณนั้น อ่ะ มาดูสถานการณ์รักของคุณเป็นการ random คลิป random คือถ้าพลังงานตรงไปต่อ แต่ถ้าพลังงานไม่ตรงก็ไปดูคลิปอื่น โอเคไหมอืม เรามาดูกันซิว่าความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณคืออะไร ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของคุณ มันเป็นความสัมพันธ์แบบไหนกันเฮ้ย อ่า เรามาดูกัน ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะเป็นครอบครัวกับเขาแล้ว หรือว่าคือเป็นอะไรซึ่งกันและกัน หรือครอบครัวคุณครอบครัวคุณครอบครัวเขารู้จักกันมา เป็นเป็นคนที่เคยคิดจะสร้างครอบครัวร่วมกันก็ได้ เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ ค่อนข้างเคยวางบางคนนะคะ วางแผนวางแผนการเป็นครอบครัวหรือบางคนเป็นครอบครัวกันมาก่อน แต่ว่าความรักที่มันเหมือนมีกำแพงไหม มีกำแพงขวางกั้น มีเขาเองเป็นคนดูมีโลกส่วนตัวสูงไหม เขา ค่อนข้างมีเส้นไว้เส้นแบ่งไว้ชัดเจนไหม ว่าคุณ ไม่มีสิทธิ์ล้ำเส้น หรือไม่มีสิทธิ์ก้าวเข้าไปเกินกว่าที่เขาขีดไว้ เออ ประมาณนั้น และคุณคุยกับคนที่คิดมาก คิดเยอะ คิดช้า คิดนาน ฉลาด ก็ได้ หรือในความสัมพันธ์ใดๆก็ตามเนี่ย เขากับคุณ เขาอาจจะมองความสัมพันธ์นี้แบบ เป็นรักนะ แต่ให้อิสระที่จะรัก ให้อิสระที่จะทำอะไรก็ได้ ไม่ได้ชัดเจน ไม่ได้มีอะไรที่เราจะผูกพัน ไม่ได้มีอะไรที่เราจะไปกันต่อได้ หรือไม่ได้ให้สถานะอะไรคุณ สถานะอาจจะเป็นแค่ เป็นเหมือนคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะมีความสัมพันธ์ทักทุกวันคุยทุกวันแต่ไม่มีสถานะ ไม่ได้เป็นแฟน ไม่ได้เป็นคนที่จะ เข้าไปอยู่ในขอบเขตเขาได้ สถานะไม่มีเลย ไม่มีคุณอาจจะคุยกับราศีกันแต่เป็นการรักกันชอบกันเขารักคุณคุณรักเขาเหตุของการมาเจอกันอาจจะเป็นการที่ครอบครัวนำพามาหรือเขาอาจจะเป็นคนรู้จักกับคุณในสมัยในเยาว์วัยเด็กครอบครัว เป็นการ มีคนชักนำมาคนในครอบครัวก็ได้หรือเคยเป็นเพื่อนหรือเคยเป็นเพื่อนรุ่นพี่รุ่นน้องเคยอยู่บ้านเกิดเดียวกันภูมิลำเนาเดียวกันเออ นะคะ เป็นลักษณะของคนที่ความรักความสัมพันธ์ของคุณเหมือนโดนตั้งกำแพงอยู่เสมอๆมีความรู้สึกถึงการ in love ซึ่งกันและกันรักกันนะมีความรักต่อกันเขารู้สึกชอบคุณมากคุณรู้สึกชอบเขามากตอนใหม่ๆอะไรมันก็ดีมากมี passion มากมีความปรารถนามีความต้องการมีความรู้สึกอยากพัฒนากับความสัมพันธ์นี้มากถึงมากที่สุด <laughs> เออ คุณดูศรัทธาเขา คุณดูเห็นเขาเก่ง เห็นเขาเป็นคนที่ดู มี passion ต่อการทำงานคุณศรัทธาเขาดูเขาเป็นคนที่ มีความเก่งความสามารถเฉพาะดาเฉพาะทางเหมือนคุณชื่นชมชื่นชอบดูแล้วเขาเฉยๆดูนิ่งๆดูเหมือนคนไม่เจ้าชู้ดูเหมือนคนแบบ เฮ้ยคนแบบนี้ไม่ใช่คนเจ้าชู้หรอกอะไรอย่างเงี้ยคิดไปเองอะประมาณนั้นอะ แล้วยังไงต่อความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นไง มันเจออะไรมาแต่พอคบคบกันไป พอคบคบกันไปคุณเริ่มมีความรู้สึกถึง ความรักที่เริ่ม ไม่ค่อย ไม่ค่อย แน่ใจ ไม่ค่อยแน่ใจในความรักความสัมพันธ์นี้อ่าคุณอาจจะไปแอบสืบไปแอบส่องไปมองเขาหรือได้รับข่าวสารมา ว่าเขามีช้อยเยอะ เขาอาจจะดูโปรไฟล์ดีหน้าตาดีชีวิตดีเลิศหรูเชียอยู่ในสถานการณ์ที่ดูดีแล้วก็ค่อนข้างมีคนเข้ามาหาเขาเยอะ แล้วเหมือนเขาตั้งกำแพงใส่คุณบางครั้งก็วิ่งเข้าหาแต่บางครั้งก็ทำเฉย นิ่งๆเหมือนเราไม่รู้จักกัน หรือสถานการณ์ที่คุณผ่านมาแรกๆมันเป็นความมันมี passion มีการอยากเดินหน้าแต่มันไปได้ยากเพราะว่าความรักนี้คุณมองว่ามันเป็น สามดาบไหม หรือในบางคนนะไปดิวกับคนที่เขามีครอบครัวแล้ว คุณก็รู้อยู่แล้วว่าเขามีครอบครัวแล้ว แต่ในบางคนนะรู้ว่าเขามีครอบครัว ก็เดินเข้าไป แต่ว่าก็คิดว่าเขาคงจะเบื่อครอบครัวเขา เขาคงจะอยากได้ที่ปรึกษา เขาคงอยากได้กำลังใจ เอ่อ ลักษณะของคุณอาจจะอยากเป็นกัลยาณมิตร อยากจะเป็นเพื่อนที่ดีกันไปก่อน เป็นเพื่อนที่ให้คำปรึกษาหารือ คือเติมเต็มกันได้ในส่วนที่เขาขาด ในส่วนที่คุณขาด คุณก็ไม่ได้คิดว่าจะในความสัมพันธ์ที่คุณจะดูเหมือนจะครอบครองเขาหรือเปล่าก็ไม่นะ แต่มีความรักให้กับเขา นั่นแหละ ในบางคนคุณคิดว่าเขาอ่ะอาจจะอยากได้การเติมเต็มเหล่านั้น แต่พอคบคบไป หรือคุยคุยไป หรือมีสถานะไปไป มีซัมติงกันแล้ว ก็มาเห็นได้ว่า เขาเริ่มเปลี่ยนไป เขาค่อนข้างจะทำให้คุณเจ็บ และเขาค่อนข้างมีคนในความสัมพันธ์มากเกิน มันไม่ใช่แค่ครอบครัวเขาสิ มันมากกว่านั้น ตอนแรกคุณคิดว่าคุณอาจจะเห็นเขา อา อาจจะมีปัญหากับครอบครัว ในบางคนบอกว่าจะเลิกกับครอบครัวแล้ว ในบางคนบอกว่าอยู่กับเมียแล้วเมียไม่ดี เมียไม่ดี พี่อยากอยู่กับคนอื่น <laughs> อารมณ์นั้นหรือเปล่า มีความรู้สึกว่าบางคนนะ ในบางคนอาจจะ อาจจะ ก็บอกว่าอยู่กับครอบครัวเรามันดีนั่นแหละ เพียงแต่ว่าแบบ เขาอยากจะได้ความสัมพันธ์เหมือนเขาอาจจะตอนที่เข้ามา เขาอาจจะมองคุณว่าคุณอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ชอบในเรื่องของ ความ ถูกใจกัน และเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ต้อง ไม่ต้องมี อะไรอะเขาเรียกว่า มีคอมมิตเมนต์มีการมีมีการให้อิสระซึ่งกันและกัน เหมือนเขาคิดว่าคุณอาจจะเป็นคนรักสนุกอ่าก็ได้อ่าถ้ามาสนุกมานี่นี่มาหาพี่นี่ คุณอาจจะเป็นคนรักสนุก เขาก็อาจจะมองคุณเป็นแบบนั้น เหมือนแต่ก็คุณก็รู้เนี่ยว่าฉันมีครอบครัว คุณก็ยังเดินเข้ามา แสดงว่าคุณน่ะรักสนุกใช่ไหม ต้องการในอะไรที่มากกว่านี้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยอ่าประมาณนั้น แล้วเขาก็ทำให้คุณเจ็บ และความรักความสัมพันธ์เนี้ย บางคนนะ บางคน คุณอาจจะมองว่าเขาดูร่ำรวยก็ได้ เขาดูมีสตางค์ ถ้าเกิดคุณเดินไปกับความสัมพันธ์นั้นนะข้างหน้าแล้วเนี่ย วันหนึ่งถ้าเราเกิดความ ยุ่งยาก เกิดความรู้สึกว่าถ้าเรา มีเงินมีไม่พอใช้อะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะอยากได้เขาช่วย support ในเรื่องของการเงินก็ได้ในบางคน แต่ในบางคนไม่ได้มองถึงตรงนั้น ในบางคนต้องการมองถึงการ support ในเรื่องของจิตใจ อ่า ตังค์ฉันมีแล้วไม่ต้อง ตังค์ไม่ต้อง ฉันมีเยอะ ดูแลกันเป็นกำลังใจให้กับกันเป็นเพื่อนกันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน อย่างนั้นแหละ อืม The Emperor คุณอาจจะคุยกับทหารตำรวจราชการหรือคนที่ แรกๆดูเขาวิ่งเข้าหาคุณมากวิ่งเข้าใส่ วิ่งเข้าใส่แต่ตอนนี้วิ่งหนี <laughs> พอหลังจากมี something เข้าไปแล้วมันวิ่งหนี บางทีทำเป็นเหมือนไม่รู้จักบางทีทำเป็นเหมือนไม่ใส่ใจเราบางทีทำเป็นเหมือนเอ่อ อยากมีแค่ passion อยากแค่มีความต้องการที่อย่าใส่ใจกันมากนะอย่ารักฉันมากเกินไปอย่ามายึดติดกับฉันอย่ามา control ฉันอย่ามาเรียกร้องนั่นเรียกร้องนี่ ถ้าคุณทำอย่างนั้นเขาจะอยากจะออกไปจากความสัมพันธ์นี้เลยอ่ะนี่คือความสัมพันธ์ของคุณสองคนนะจ๊ะที่ผ่านมาอ่ะ เรามาดูกันซิว่า เรามาดูกันซิว่าในความสัมพันธ์เนี้ย เพราะอะไรเขาดูไม่สนใจเราเพราะอะไรถ้าคุณกำลังเจอสถานการณ์นี้เจอเหตุการณ์นี้อยู่เจอเหตุการณ์นี้เขาทำไมดูไม่สนใจทั้งๆที่แรกๆดูเหมือนรักดูเหมือนหลงดูเหมือน ชอบฉันมากรักฉันมากแต่ตอนนี้ทำไมเหมือนไม่อยากตอบ ส่งข้อความหาก็ไม่อยากตอบอ่านแต่ก็ไม่ตอบไม่เคยถามไถ่ไม่เคยทักก่อนคุยก่อนไม่เคยโทรหาเออเพราะอะไรเขาดูไม่สนใจเราเพราะอะไร เขาเหมือนทำเหมือนไม่รักเราเพราะอะไรกันคะไปดูกันสิ เพราะอะไร เขามีงานเขามีหน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ เป็นคนที่อยู่ตำแหน่งใหญ่โตมีเป็นคนที่อยู่ในตำแหน่งใหญ่โตเป็นคนที่แบกรับ ภาระเกี่ยวกับครอบครัว มีการงานที่เขามุ่งเน้นความประสบความสำเร็จมีความมุ่งมั่นกับการทำงาน ค่อนข้างจะโฟกัสกับงานเป็นหลักชีวิตเขาคืองานค่ะงานเพราะว่าเขาทำงานเพื่อมีรายได้ที่มีรายได้ไปจุนเจือครอบครัวไปดูแลครอบครัวเพราะเขาอาจจะเป็นคนที่ ดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวของเขา ถามว่าเพราะอะไรเขาดูไม่ใส่ใจเราเพราะอะไรเขาดูเหมือนไม่รักเรา เพราะว่า เขาอาจจะมองคุณ ตอนแรกๆ เขาอาจจะมองคุณว่าคุณอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เป็น one night stand เป็นความสัมพันธ์ที่รักสนุกไม่ผูกพัน แต่พอนานวันไปพอคุยกันไปแล้ว ออกอาการของคนที่เริ่ม ต้องการความชัดเจน ออกอาการของคนที่เริ่มรู้สึกถึงอารมณ์ที่ มี toxic มีปัญหามีความต้องการหนักมากในสิ่งที่เขาไม่สามารถทำให้ได้เช่นอะไรเหมือนคุณอาจจะอยากให้เขาใส่ใจ คุณอยากจะให้เขาให้เวลา คุณอาจจะอยากให้เขาคุยกับคุณบ้าง เออ คุณอาจจะอยากได้ ความชัดเจนขึ้นมาบ้างว่าที่เราคุยกันเนี้ย เราคุยกันเราเป็นอะไรกัน คุณอยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันพัฒนา เพราะว่า เป็นความสัมพันธ์ที่ออกจากอาการนานๆเจอกันทิ้ง หรือคุยกันมั่ง ไม่คุยกันมั่ง เหมือนคุณค่อนข้างจะคาดหวัง กับความสัมพันธ์นี้มาก ซึ่งพอเขามองเห็นถึงความคาดหวังในตัวตนของคุณเนี่ย เขาค่อนข้างเกิดความไม่สบายใจ เขาค่อนข้างกลัว กับความสัมพันธ์นี้ เขาค่อนข้างจะ ไม่อยากให้ใคร ยึดติดกับเขา อย่างที่บอกเป็น one night stand เป็นความสัมพันธ์ที่ดูให้ความชัดเจนกับใครไม่ได้ เพราะว่าเขาเองอ่ะบางคนนะคะ ในบางคนเขาอาจจะมีคนข้างกายที่แต่งงานแล้วถูกต้องตามคำมองของธรรม ถูกต้องในหลักศีลธรรม และเขาไม่สามารถจะเลิกกับคนของเขา มา มาเริ่มต้นใหม่กับคุณได้หรอก เพียงแต่ว่า <coughs> เขาไม่สามารถเปิดตัว เปิดใจ เปิดสถานะ กับคุณได้ค่ะ ทำไม่ได้ เขาไม่สามารถ เขาอยากได้แค่เรื่องเซ็กสิบแปดบวก one night stand เพราะคุณอาจจะเป็นคนที่ดู ดูมีเสน่ห์ดึงดูด ดูน่ารัก ดูน่าหลงไหล ดูน่าไปต่อด้วย เขาก็อาจจะคิดว่าคุณเป็นคนรักสนุก ไม่ผูกพัน รักสนุก แต่ไม่ต้องมา control กัน ไม่ต้องมายึดติด อะไรประมาณนี้หรือเปล่า นะคะ อารมณ์ประมาณนั้น คือถามว่าทำไม เพราะอะไรเขาดูไม่ใส่ใจเรา เพราะว่าเขากลัว ตัวเขาเองเขาก็กลัวที่เขาจะเอาใจมาเล่นกับความรู้สึกตรงนี้ เขาเนี่ยไม่สามารถทำได้ เขาไม่สามารถทำได้คืออะไร ไม่สามารถพัฒนากับความสัมพันธ์ใดๆได้ เพราะเขามีคนข้างกายอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเขากลัวในการที่เขาจะผูกพันกับคุณมากเกินไป เขากลัวว่าเขาจะหลงรักคุณ และถ้าเกิดอาการของการหลงรักคุณเมื่อไหร่ นรกมาตรงนี้เลย เขาไม่อยากเป็นทุกข์ เขาไม่อยากเอาใจเขามายึดติด เขาไม่อยากจะ เอาความรู้สึก ถ้าถ้าเป็นความรู้สึกที่ชอบคุณเข้าไปจริงๆ รักคุณเข้าไปจริงๆ หรือต้องการคุณเลี้ยงดูคุณยาวๆไปกันยาวๆจริงๆเนี่ย มันเขาก็รู้ว่ามันมองเห็นอนาคตไม่ได้ มันจะต่างคนต่างทุกข์สิ เขาเองเขาก็ทุกข์ คุณเองคุณก็ต้องทุกข์ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาเองเนี่ยอยากได้แค่สิบแปดบวกค่ะ อยากได้แค่สิบแปดบวกเท่านั้น เขาไม่ได้อยากได้ความรักจากคุณ เขาไม่ได้อยากได้ เขาไม่ต้องการความรัก เพราะความรัก ถ้าเกิดความรักปั๊บ คาดหวังและต้องการ เขาเป็นคนที่ผ่านโลกมาไม่ใช่น้อย ผ่านประสบการณ์มาก็ไม่น้อยไม่น้อย เพราะฉะนั้นประสบการณ์มันสอนเขา ถ้าเขาจะอยากได้เรื่องของ สิบแปด บวก อ่ะ ถ้าเขามามี สิบแปด บวกกับคุณ เขาก็ต้องเขาเรียมครับ เขามองแล้วคุณพร้อมใจ ยินยอมพร้อมใจ ใจที่ตรงกัน นั่นแหละ อารมณ์นั้น แล้วเขาก็มีคนอื่นๆ Seven of Swords เขาบอกคุณไม่หมดหรอก สิ่งที่เขาบอก สิ่งที่เขาเล่า คือบอกไม่หมด บอกไม่หมด แล้วเขาก็พูดไม่จริงด้วย ในบางสิ่งบางอย่างที่เขาบอกคุณน่ะ คือไม่จริง เขายังแอบทำอะไรลับหลังคุณ เขาไม่ได้มีคุณคนเดียว เขาคุยกับคุณ เขาก็คุยกับคนอื่นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้ค่อนข้างหวั่นไหวกับใครไปทั่ว ใครมาแล้วถูกสเปคถูกใจวิ่งเข้าหา แต่พอรู้ว่าตัวเองจะโดนตาม ถ้าคุณวิ่งตามเขาเมื่อไหร่ เขาจะถอยห่างจากคุณเมื่อนั้น อยู่ในความรักความสัมพันธ์นี้ต้องอยู่ยังไง อยู่แบบเงียบเงียบ เงียบกิ๊บ รักกันชอบกัน บอกสถานะไม่ได้ ว่างค่อยเจอกัน ไม่ว่างก็ไม่ต้องมาเจอกัน รักกันอยู่ในใจ รักกันแบบเงียบเงียบ อย่าให้ใครรู้นะ <laughs> เอ่อ ถ้าคุณทักเข้าไป แล้วเขาไม่อยากคุยกับคุณ ถ้าคุณเรียกร้องนู่น เรียกร้องนั่น อยากจะเจอ อยากจะนั่น อยากจะนี่ อยากจะนู่น เขาจะเงียบใส่คุณ เปิดข้อความอ่าน แต่ไม่ตอบ เปิดข้อความอ่าน แต่ก็ไม่ตอบ บางคนตอบสามวันตอบทิ้ง สี่วันตอบ เขาเริ่มเฟดตัวเองออกไป เริ่มถอยห่าง ถอยห่างออกจากความสัมพันธ์นี้ แล้วเขาอาจจะตอบมา บางคนตอบมา ทำงานอยู่ ประชุมอยู่ ยุ่งมาก งานเยอะมาก สงสัยเป็นนายกแน่ๆเลยงานเยอะขนาดเนี้ย ไม่มีแม้แต่กระทั่งเวลาตอบไลน์เรา ไม่มีแม้กระทั่งเวลาอ่านไลน์เรา แต่คุณก็รู้นะ จริงๆคุณก็รู้ว่าเขาไปคุยกับคนอื่น แสดงว่าเขาหมด passion ต่อคุณละ ถามว่าหมด passion เพราะอะไร เพราะเขาเองเนี่ยเป็นคนชอบเปลี่ยนคู่นอน ชอบความตื่นเต้นเร้าใจในเรื่องของเซ็กส์เพศลด เออ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเพราะอะไรเขาดูไม่สนใจเรา เขาไม่ต้องการให้คุณล้ำเส้น และไม่ต้องการให้คุณไปรักเขามากเกินไป เขากลัวความหนึ่ง กลัวความผูกพัน สอง กลัวเรื่องเข้าตัว เพราะบางคนมีครอบครัวแล้ว เขามี The Empress ของเขาแล้ว The Empress ของเขาแม่ของลูกเขา คนที่ดีที่สุด คนที่จะเป็นแม่ของลูกเขา เขามีอยู่แล้ว เขาไม่ได้อยากได้คนดี เขาไม่ได้เขาไม่ได้คาดหวังกับคุณด้วยนะถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นคนดีคอยให้กำลังใจเขาไม่ได้อยากได้คนดี เขาอยากได้คนที่รักสนุกไม่ผูกพันสนุกกันในเรื่องของเซ็กพอจบไหมไม่ต้องมาเป็นนางฟ้ากับฉันไม่ต้องมาให้กำลังใจแต่เขาคุยแล้วว่าแต่คุณก็ต้องดีเหมือนกันเขาถึงเอา โอเคไหมอืมแล้วยังไงเพราะอะไรเขาถึงทำเหมือนไม่รักเรา เพราะอะไร เพราะเขามีคนเข้ามาใหม่ๆเรื่อยบอกแล้วว่าเขาไม่ให้ความ เขาไม่ให้ใจของเขาเก้าถ้วยคนที่มีช้อยเยอะคนที่มีตัวเลือกเยอะคนที่มีความลับเยอะใครเข้ามาก็หวั่นไหวคนนู้นก็สวยคนนี้ก็อยากได้เขาอยากได้เฉพาะในเรื่องของสิบแปดบวกค่ะเน้นเรื่องของสิบแปดบวกเป็นหลักและเขาก็ก่อนที่จะมีคุณมาเนี่ยเขาก็น่าจะมีคนอื่นอยู่แล้วนอกจากคนของเขานอกจากคนข้างกายเขานะเขาก็ยังมีคนอื่นๆไม่ได้มีคุณคนเดียวหรอก เออถ้าเขาบอกเขามีคุณคนเดียวเขาเป็นคนเขาพยายามสร้างตัวตนพยายามสร้างให้ดูว่าเขาเป็นคนดีถามว่าเขาเลวไหมล่ะ เขาก็ไม่ได้เลว แต่เขาก็ไม่ได้หลอกเรานี่เขาบอกคุณแล้วนี่แต่ว่าคุณก็เข้าไปเองคุณรักเขาชอบเขาใจคุณมันพร้อมจะเชื่อเขาเองเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรเขาบอกว่าอ่ะพอฉันบอกว่าฉันต้องการเธอก็เซเยสไง ก็เป็นการตกลงกันมีความสุขร่วมกันแบบ one night stand เออถ้าถามว่าเพราะอะไรเขาถึงไม่รักเราเพราะว่าเขาไม่รักใคร คนคนนี้ไม่รักใครค่ะคนคนนี้รักตัวเองเป็นหลัก ไม่มองถึงความรู้สึกของใครด้วยมองแค่ว่าฉันคุยกับเธอเธอชอบฉันฉันชอบเธอไป <laughs> ไปไหนกันวะ <laughs> เอออารมณ์นั้นบอกตรงๆเลยเขาชอบเรื่องนี้มากสิบแปดบวกค่ะ ความเซ็กที่เร้าใจเซ็กที่ตื่นเต้นความรู้สึกแปลกใหม่กับเหมือนเขาเองเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวต่างๆในชีวิตที่เขาต้องรับผิดชอบเซ็กคือการพักผ่อนการระบายความรู้สึกหรืออะไรของเขาที่เขาคิดว่าเขามีความสุขในเรื่องของตรงเนี้ยเขาต้องการเขาชอบเรื่องเนี้ยอ่าเขาชอบเขาชอบประมาณนั้นแหละ <laughs> เออ อืมเพราะฉะนั้น ถ้าการที่เขามีคุณแล้วถ้าคุณงอแงงี่เง่า ต้องการ การเติมเต็มต้องการให้เขาใส่ใจให้เขารัก หรือต้องการอะไรจากเขา คุณไม่มีวันได้จากคนคนนี้ คุณไม่มีวันได้ เพราะอย่างที่บอกไม่ว่าจะเริ่มต้นกับความสัมพันธ์กับใครก็ตามเขามองแล้วว่าความสัมพันธ์นั้นเขาไม่ได้รักใครทุกคนที่เข้ามาค่ะ เขาให้ความสนใจแค่เรื่องของเซ็กเท่านั้น หลังจากจบเซ็กกันไปเขาก็ไม่กินนานด้วยนะเขาก็กินแค่ครั้งสองครั้งถ้าติดใจก็กินนานหน่อยแต่ถ้าไม่ติดใจถ้าไม่ติดใจก็กินไม่นานแล้วก็ทำท่าเฉยชาทำท่าเหมือนไม่รู้จัก ทำท่าเขาก็ไม่ได้บอกเลิกใครเขาก็ไม่ได้ผิดอะไรเขาไม่ได้บอกเลิกเพียงแต่ว่าเวลาคุณไลน์ไปถามไลน์ไปหาปั๊บเขาก็จะบอกว่าเขายุ่ง เขาทำงานเยอะมาก เออ แต่เขาก็ไม่ได้บอกเลิกคุณแล้วเขาก็คุณก็อาจจะเป็นลักษณะของไม่ตามตื้อเพราะคุณรู้ว่าเขามีคนอื่นคุณรู้ว่าเขาไม่จริงใจคุณก็รู้ แต่เพราะคุณรัก คุณก็อยากจะยอมอยู่ตรงไหนก็ได้ขออยู่ตรงนี้ก็ได้รักฉันใส่ใจฉันบ้างขอให้กลับมาแต่คนคนนี้ไม่เคยทำอะไรเพื่อใครค่ะไม่เคยเอาใจใครเพราะคนคนนี้เอาแต่ใจตัวเองความสัมพันธ์ถ้าเขาอยากมาเขาก็มาเขาอยากทักเขาทักเขาอยากรักเขาก็รักเขาอยากมาหาเขาอาจจะโทรมาคุณก็จะเป็นปลื้มวิ่งกลับเข้าไปในความสัมพันธ์นี้อีกเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นคุณจะไม่มีวันชนะใจกับคนแบบนี้ค่ะคนที่เห็นกับ ตัวความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักไม่ได้คิดไม่ได้มองเห็นความรู้สึกของคนอื่นถ้าถามว่ามองว่าเขาเห็นแก่ตัวไหมเขาเห็นแก่ตัวไหมเขาก็เห็นแก่ตัวในส่วนของเขาคือคุณเข้าไปคุณรู้ตั้งแต่แรกเหมือนคุณรู้แล้วว่าข้างหน้าเป็นเหวคุณก็ยังยอมเดินลงไปในเหวเพราะฉะนั้นเขาคิดว่าอย่างที่บอกว่า อ่าอะไรอะ ความสัมพันธ์หรือใจที่ตรงกันเขาต้องการแค่แบบนั้นใจที่ตรงกันความสัมพันธ์ที่ตรงกันมีแค่เซ็กมีแค่ตรงนี้นอกนั้นไม่มีจะมองหาความรักที่มั่นคงไม่มีจะมองหาความรักที่เป็นครอบครัวไม่มีจะมองให้เขามาใส่ใจดูแล take care มาหาไม่มีไม่มีอะไรกับความสัมพันธ์นี้ขอบอกถามว่าเพราะอะไรเขาถึงดูไม่สนใจเพราะว่าเขาอาจจะได้คุณไปแล้วก็ได้ เขาอาจจะได้คุณไปแล้วเขาอาจจะเบื่อคุณแล้วเขาก็อยากไปคุยกับคนอื่นไอ้ที่เขาทักไปเขาไม่ตอบไม่ใช่เขายุ่งงานเขาคุยกับคนอื่นอยู่โอเคไหม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box อย่าลืมดูดวงส่วนตัวไลน์มาค่ะ S I A F A ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ